โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนชาว อาร์ วี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะผมทางเกม อาร์ วี เนี่ยมีแจกสกินนะผมเทพีซากุระนะครับของ Astrid นะครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนนะครับเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมนะผมแล้วก็ เป็นหมวดสกินของซากุระตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่สกินฟรีเทพีซากุระนะครับแล้วกดคลิกเข้าไปเลย วิธีเล่นกิจกรรมนะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนนะครับเก็บสะสมนะครับผมซากุระนะครับ นี่นะครับเหรียญซากุระตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะแบบปลดล็อกสถานที่ต่างๆนะผมของกิจกรรมนี้นะครับวิธีรับเหรียญซากุระนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับให้มาที่ภารกิจนะครับตรงนี้นะ นี่ครับก็จะมีตั้งแต่ เล่น ห้าห้าเหรียญจะดับหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ล็อกอินสะสมรายวันหนึ่งครั้งแล้วก็ ล็อกอินให้ครบห้าวันนะผมรับไปเลยยี่สิบเหรียญซากุระใช้สามสิบเหรียญนะผมแต่ละสถานที่เนาะ แล้วก็จะเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยนะครับ เราก็ไปเลยนี่นะครับผมนี่เราก็จะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็จะปลดล็อกของรางวัลต่างๆด้วยนะ นี่แบบนี้นะครับง่ายมากเลยสถานีซากุระ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานซากุระเนาะต่อมาก็จะเป็นศาลเจ้านะครับ ใช้สี่สิบแต้มเนาะ นี่ครับก็จะค่อยไปค่อยไป แล้วก็หลังจากเราปลดล็อกของรางวัลใช่ไหมครับปลดล็อกของรางวัลสะสมนะครับ เราก็จะได้รับ สูงสุดนะผมก็คือ ตาเชิญสกินเทพีซากุระนะครับก็จะมีรายชื่อสกินตามนี้เลยนะครับ นี่เราก็ปลดไปเลย ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เรา เก็บเหรียญซากุระให้ได้เยอะนะครับผมตามที่ด่านแต่ละด่านกำหนดนะครับ แล้วเราก็จะเอาเหรียญพวกนี้มาปลดแต่ละด่านนะครับผม แล้วหลังจากเราปลดแต่ละด่านเสร็จปุ๊บ จนครบทั้งหมดเจ็ดด่านนะครับเราก็จะได้ไปเลยนะครับสกินแอทิสนะครับได้ตาเชิญมาใช้เลยนะ ก็ต้องเก็บจนครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับตอนนี้ผมก็ใกล้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวสกินแอทิสกันเลยดีกว่าครับสำหรับเทพีซากุระว่าจะสวยขนาดไหนนะแล้วก็จะมีทางด้านของรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับรูปโปรไฟล์ของแอสทิสนะครับเพียงแค่เข้าล็อกอินรายวันนะครับ ก็จะได้รับไปเลยรูปโปรไฟล์สกินซากุระไปแบบฟรีๆเลยนะครับง่ายมากเลย โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับสกินเทพีซากุระ โมเดลออกแบบมาได้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้ร่มเป็นอาวุธนะ เท่มากนะครับ ก็เพื่อนอย่าลืมนะครับผมสำหรับสกินนี้นะครับ อย่าลืมมาร่วมทำกิจกรรมนะครับ เก็บสะสมเหรียญซากุระนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็จะได้รับไปเลย สกินเทพีซากุระของแอสทิสนะครับผมฟรีๆเลยนะ โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ แล้วกดติดตามนะ สวัสดีสวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย